สวัสดีนะคะทุกๆคนตัวนี้นะคะไทยเที่ยงไทยบ่าย นะคะสิบบนนะคะ สิบบนตามนี้เลยค่ะ นะคะตามสูตรนะคะผิดถูกขออภัยนะคะ0 9 5 1 6นะคะ ตามสูตรเขานะคะ ขอให้แตก3ตัวนะคะ916 915ประมาณนี้นะคะ095นะคะ0กับ9ฟัน9นะคะตัวนี้0กับ9ฟัน9เจาะ8ชุดให้เด่นๆตามนี้เลยค่ะ เจาะเด่นๆให้ตามนี้นะคะ นะ90 95 91นะคะ61เด่นๆนะคะ ขอบคุณทุกคนค่ะที่ติดตามนะคะฝากกดไลค์แชร์เป็นกำลังใจให้กันค่ะ นะคะขอให้ได้กันทุกคนค่ะบ๊ายบาย